ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้นะครับผมได้สั่งเจ้าอะไรนะบัวหิมะมานะครับบัวหิมะมานะครับจาก ใน YouTube ใน Facebook นะครับไม่ใช่ในเว็บไซต์นะใน Facebook นะครับสั่งจากร้านใน Facebook นะครับมาเป็นบัวหิมะนะครับก็ของเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ส่งจาก คุณพี่อะไรนะ วี ปรับโฟกัสก่อน ไม่ปรับโฟกัสให้ วีรพจน์นะครับไม่ปรับโฟกัสเว้ยเดี๋ยวผมปรับโฟกัสดู โอเคปรับโฟกัสละวีรพจน์นะครับวีรพจน์นะครับสีทองกุลนะครับส่งมาให้ผมนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับตามนี้เลยนะครับนะรู้เลยกล่องสภาพนี้ไม่ใช่อะไรอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนนะครับ <laughs> นะไม่ใช่อะไรอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนนะเป็นบัวหิมะแน่นอนนะครับนะนี่กล่องผลไม้ ชัดเจนนะครับนะ ก็ จะมาเปิดมาแกะให้ชมกันนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับนี่กล่องเพิ่งมาถึงครับสภาพกล่องสวยงามมากนะครับก็ ถึงทางร้านด้วยแล้วกันนะครับนะ ถ้าเดี๋ยวผมจะส่งวิดีโอนี้นะครับให้ทางร้านดูนะครับนะ ก็พัสดุนะครับของเคอรี่นะครับอันนี้จากเคอรี่ป่ะเคอรี่นะครับอันนี้ส่งจากเคอรี่นะครับแฟลชมันมาเมื่อเช้าแล้วอันนี้ไม่ใช่อันนี้ของเคอรี่นะครับส่งเคอรี่นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับสภาพกล่องนะครับเนี่ยสภาพโดยรวมภายนอกนะสวยนะครับไม่มีการแกะนะครับนะ แต่มีดินเล็ดลอดนิดหน่อยนะครับดินเล็ดลอดตอนยกไปยกมามันจะมีดินเล็ดลอดอยู่นะครับ ก็รีวิวทางร้านเลยแล้วกันนะครับนะก็ฝากทางร้านแล้วกันนะไปติดตามผมใน YouTube นะครับ <laughs> อาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับนะโอเคใส่ขากล้องก่อนนะครับ โอเคถ้าทางร้านได้รับชมรับฟังก็ถือเป็นบุญตาของทางร้านถือเป็นความโชคดีของทางร้านนะครับนะเพราะว่าผมทำช่อง YouTube อยู่นะครับช่อง YouTube อาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับรีวิวสินค้าพวกตู้ลำโพงเครื่องเสียงนะครับแต่วันนี้นะครับ มารีวิวให้ทางร้าน ทางร้านขายผลไม้นะครับ นี่เป็นบัวหิมะนะครับ ก็คือ เนื่องด้วยจากว่าที่ทำคลิปนี้นะครับที่เนื่องจากว่าทำคลิปนี้ก็คือทางร้านบอกว่าของไปถึงแล้วให้อัดวิดีโอก่อนแกะกล่องทุกครั้งนะครับผมอ่านข้อมูลครบถ้วนนะครับนะอ่านข้อมูลครบถ้วนนะครับอันนี้ของมาถึงสภาพสวยนะทางร้านนะครับทางร้านส่งมาสภาพในสภาพนั้นก็อาจตีว่าขนส่งเคอรี่ดี ดีเลยนะครับอันนี้เรามาดู ภายในกันนะครับนะว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็วนไปวนมาอย่างนี้แหละนะก็ ทางร้านนะทางร้านก็ ได้ออกสื่อแน่นอนนะครับว่าวิดีโอนี้จะลงใน YouTube นะครับ นะ วิดีโอนี้จะลงใน YouTube นะครับนะทางร้านก็ไปติดตามช่องผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ทางร้านโดยตรงเลยนะครับนะ ลง YouTube เลยนะครับอุ้ย แกะไม่แกะ เรียบร้อยนะครับ นะ ก็ถือเป็นการรีวิวสินค้าทางร้านเลยนะครับทางร้านไม่อนุญาตรีวิวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> รีวิวเลยนะครับโอเคครับแกะออกมานะครับ โอเคครับสภาพสวยงามนะครับนะ สวยงามตามในท้องเรื่องนะครับสวยเลยนะครับไม่มีหักด้วยนะครับถือว่าขนส่งดีนะครับแล้วก็ทางร้านนะครับอุ้ย โอ้เหมือนมันเลย ทางร้านนะครับบอกว่าถ้ามันมีหักอะไรก็กินได้ปกตินะครับนะที่อ่านข้อมูลดู ห้ามล้างดินออกนะต้องผึ่งให้แห้งก่อนอันนี้อ่านข้อมูลมาแล้วนะครับนะร้านบอกว่าต้อง ผึ่งให้แห้งก่อนคือผึ่งให้มันดินมันแห้งอ่ะห้ามล้างนะครับห้ามล้างนะดินมายังไงเอาอย่างนั้นเลยว่างั้นดีกว่านะครับอยากกินก็ปอกล่อได้เลย <laughs> นะครับสวยนะครับสวยมากเลยมีเยอะเลยนะครับนะ สวยสวยนะครับ นะ เนี่ยครับบัวหิมะของแท้ ครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ทาง ร้านเลยแล้วกันนะครับ นะ ส่งไวนะครับนะเคอรี่ไวเลยครับเพจผมนะ เคอรี่ไวอยู่แล้วนะครับ โอ้เยอะด้วยเนี่ย นะครับ200กว่าบาทเองนะครับเพื่อนๆรวมส่งนะ รวมส่ง200 บาทเองถ้าใคร อยากจะสั่งนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ แคปหน้าจอของร้านนะครับไว้ในลิงก์เลยไว้ในวิดีโอนี้เลยเดี๋ยวไปตัดต่อสักหน่อย นี่สุดยอดนะครับไม่มีหักสักตัวเลยไม่หักสักอะไรนะสักลูกเลยนะครับสวยงามนะครับ เห็นไหมครับนะก็ขอบคุณทางร้านนะครับที่ส่งให้เยอะขนาดนี้เลย <laughs> แล้วกันนะครับก็เดี๋ยว นะ แจ้งทางร้านไปด้วยนะครับว่าโอเคของมาสภาพดีนะครับโอเคตามนั้นเลยเป๊ะๆเลยไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ FC นะครับนะที่อยากจะสั่งบัวหิมะ <laughs> ได้กินกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอนะครับแคปจอของทางร้านนะครับ แล้วก็ไปใส่ในวิดีโอนี้เลยนะครับนะอันนี้ไม่ได้มารีวิวสินค้านะอันนี้นอกประเด็นจากเครื่องเสียง จากงานของลูกค้านะครับนะนอกประเด็นเลยนะครับ สั่งบัวหิมะมารับประทานนะครับ <laughs> เดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวใครสนใจอยากจะสั่งซื้อไงเดี๋ยวผมเอารูปภาพ แคปหน้าจอไว้ในวิดีโอนะครับพูดบทประมาณนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวต้องลองชิมว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับเอาสักลูกเลยไหมตอนนี้ นะ สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน นะสักหักเอากันเปาะอ้าวหักเลยนะครับนะหักอันหนึ่งชิมเลยนะครับนะเดี๋ยวล้างน้ำก่อนหมุนกล้องก่อน ฝนตกด้วยเนี่ย มือก็เปื้อน โอเคเดี๋ยวล้างน้ำสักหน่อยเห็นไหม ตั้งกล้องกันโอเค ลองเลยลองเลยชิมเลย ดินแดงด้วย ดินแดงนี่ที่ไหนเนาะ นะดินแดงนี่มาจากที่ไหนเนาะ ดินแดงนี่เหมือนคนแถวบ้านผมเลยเนี่ย <laughs> ผมว่าคนดินแดงไม่ใช่ดินดำนะเนี่ย <laughs> อ้าวสวยงามตามท้องเรื่องล้างมือนี้ก่อน โอเคนะนี่ มาครับนี้โต๊ะวงเดือนก็เต็มไปหมด อ่ะโอเคนี่ ล้างแล้วล้างแล้วนะครับ เหมือนมันเลย นะครับนี่เขาเรียกบัวหิมะเดี๋ยวดมกินก่อน เฮ้ยใช้ได้ เดี๋ยวเอามีดก่อนเอามีดก่อนมีดแป๊บหนึ่งขอเวลา10 วิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค มาเรียบร้อยแล้วนะมาต่อ เดี๋ยวปอกให้ดูหน้ากล้องเลย อ๋อปอกขาวๆออกเลยเว้ย ปอกตะปอกไม่เป็นเนี้ย ถ้าทางร้านได้ชมอยู่ก็อย่าหัวเราะแล้วกันนะ ไม่รู้อะ เพิ่งเคยได้รับประทานอะตรงๆดีกว่า นะ ทางร้านอย่าหัวเราะนะผมทานเป็นไม่เป็นอย่าหัวเราะนะ ก็เพิ่งเคยได้รับประทานนะจริงจะกินก็จริงจะกินทั้งเปลือกด้วยซ้ำเนี่ย <laughs> โอ้เนื้อมัน ไม่ได้อะ โอเคไม่เคยกินเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยที่กินบัวหิมะ นี่ เหลืองอะเอาชิมกันนะ รสชาติเหมือนมันแก้ว มันหวาน แปลกๆเดี๋ยวมึง โทรศัพท์โทรมาไหม ใครโทรมาวะ ฮัลโหล อร่อยมากเลยเพื่อน พัดลมจิ๋วมีสีอะไรบ้าง พัดลมเหรอ อ๋อ มีหลายสีอยู่จะเอาสีอะไรสีส้มสีฟ้าสีม่วงสีชมพู หลายสีอ่ะเดี๋ยวเอานี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ดูว่ามีซื้อสีอะไรบ้าง โอเคสักครู่โอเค นะ พวกมาสั่งพัดลมนะครับ พัดลมจิ๋วนะครับนี่ อร่อยอ่ะ รสชาติมัน มันเหมือนอะไร คล้ายๆมันแก้วนะ แต่มันฉ่ำกว่า มันแก้วมันจะแบบ มันบอกไม่ถูก มีน้ำ กรอบๆเหมือนแห้ว เป็นไงวะ กรอบๆเหมือนแห้ว นะ น้ำมันหวาน เย็นๆ แบบแนวชุ่มคออ่ะ เย็นชุ่มคอเย็นๆหวานๆอมน้ำ ก็แบบ ก็อร่อยอ่ะบอกไม่ถูก เนี่ยแหละแบบว่าผมหักมาทานเลยนะ เนี่ย หักมาทานเลยนะเป็นไง หักมาทานแล้วมัน อันนี้แล้วอ่ะอร่อยอ่ะ นะ เดี๋ยวต้องผึ่งให้แห้งก่อนนะ ผึ่งให้แห้งก่อนเดี๋ยวก็ ให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวต้องไปดูคำอธิบายของ ทางร้านด้วย นะครับไปอ่านอีกรอบหนึ่งนะแต่อร่อยอ่ะ นี่แบบกิน รสชาติมัน หวาน ฉ่ำ ออกหวานๆนะหวานๆฉ่ำๆมีน้ำ แล้วความกรอบจะเหมือนแห้วนี่คล้ายๆมันแก้วก็ มันแปลกๆเว้ย บอกไม่ถูกว่ารสชาติลองชิมรับประทานเองดีกว่านะ <laughs> โอเค ขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลารับชมนะครับคลิปอะไรที่มันไร้สาระนะครับ <laughs> ฝากถึงทางร้านนะขอบคุณมากเลยนะครับ นะขอบคุณหลายๆนะครับที่ส่งของอร่อยมาให้นะครับผมขอพึ่งไว้นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเปิดพัดลมหน่อย นะอากาศไม่ค่อยดี เปิดพัดลมโกกเลยนะครับเนี่ยเป็นไง นี่เปิดพัดลมโกกเลยนะครับ นะโอเค ก็ขอบคุณนะครับ FC แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เสียเวลารับชมนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับพริกเล็กๆน้อยๆนะครับ กับความอร่อย <laughs> นะครับอันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับก็ขอจบคลิป รีวิวสินค้าจากทางร้านบูฮิมะไว้เท่านี้แล้วกันนะครับโอเคสวัสดีครับผม